ห้องอาจารย์ ก่อสร้างครับ
อ๋อนี่ไงซางอ้อย
สร้างไว้นี่เรามากบหน้าดินนี่ก็เป็นปุ๋ยครับเนี่ย ปุ๋ยให้พวก ดอกไม้ดอกหญ้าเป็นปุ๋ยเราไม่จำเป็น
โอ้โห ดูดิ นี่บวบเขาด้วยดิ
ครับ อันนี้ไม่กี่วันเองครับ
เออ
2 วัน 3 วันเองอาจารย์
วันนั้นอาจารย์มายังไม่เห็นเนาะ
ครับ
มันผมเพิ่ง
นี่ผมทึ่งตรงเนี้ยเห็นไหมว่าฟาง ทีนี้ฟางเราไปซื้อเขาก็20 บาทใช่ป่ะ
ครับ20 บาทครับอาจารย์
แต่ว่า เนี่ยไม้ไผ่ที่ทำอยู่เนี่ยเสาเนี่ยโหมันทึ่งมากเลยเนี่ย
เก็บเอาเศษไม้ของเขามาทำหมดแล้วพวกนี้ครับ
เออ
ไม่เหมือนทางเหนือนะทางเหนือเนี่ยไม้มันเยอะพอดีทางนี้ไม้มันน้อยก็เลยไปเก็บเศษไม้เขามาทำ
แล้วนี่เราทำเองป่ะ
ครับทำเองหมดนะครับอาจารย์อันนี้ครับ
เอาไม้ไผ่
ทำไม่ไผ่มา
มาผ่า บาก
สับเองครับ สับเอง นี่ทำเองทุกอย่าง ค่อยทำ
เยี่ยมเยี่ยม
ครับ
ขออนุญาตเข้ามาที่ห้องครัวได้ไหม
ครับ ครับได้ครับ
ครับกล้องมาทางนี้เลยครับ โอ้นี่บันไดขึ้นนี่ก็คลาสสิกมากง่ายๆ
ทำง่ายๆครับ
ปลวกไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ครับอาจารย์แต่มอดมันจะกินอันนี้แล้วเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้พ่นน้ำยามาครับ
ต้องทาเอา ครับ
ห้องครัวเขาอยู่แบบธรรมชาติอย่างนี้
โอ้โห
มันเที่ยวกัน
เหมือนบ้านเพื่อนผมเลยบ้านในแวก
ได้ครับ
ห้องครัวของในต่อ
กินแบบง่ายๆครับไม่ต้องใช้เตาแก๊สครับอันนี้ก่อฟืนก่อไฟเอาไปได้หุงข้าวหุงกับข้าวก็ครับธรรมชาติ
ที่สำคัญนี่ห้องนี่ที่ล้างมือนี่ก็
<laughs> อาจารย์ครับ
ชอบมากเลยอันเนี้ย
นี่ที่ล้างถ้วยล้างจานข้างนอกบ้านครับ
แล้วเธอทำร่อง
ครับร่องนี้เวลาเราเดินไปเวลาเราล้างถ้วยล้างจานอะไรพวกนี้
น้ำ ร่องน้ำ
ล้างตีนพวกนี้เวลาเราเดินเข้ามาใช่ไหมครับอาจารย์ดินมันจะติดตีนมากครับเราล้างพวกนี้มันไหลลงจากนี่
ครับ เออ
<laughs> ครับผม
เข้าใจละความหมายว่าเราทำเป็นร่องน้ำไป
ครับ ครับลองน้ำไปด้วย
แล้วดินบางทีมันเหยียบ
ครับมัน
เรามาตรงนี้ก็
ครับครับครับ
แบบนี้ก็ง่าย
ตักน้ำรถ
มันก็เลยสะอาดไปเลย
ใช่ครับอาจารย์แบบนี้ครับ
เข้าใจ
ไม่ใช่ภูมิปัญญา
ได้ เรียนรู้ใหม่ๆ
คนสมัยก่อนเรานั่นน่ะปู่ย่าตายายเราทำเนาะ
โอ้โห นี่เห็นไหมว่าสังกะสีเก่า
ใช้เป็นประโยชน์ได้ทุกอย่างครับ
ใช้ไม้มันหนี โอ้โหสุดยอดดอกอะไรเนี่ยเราต้องเรียนรู้
ครับลองไอ้ชาวบ้านเอามาให้ผมครับอันนี้ผม บอกให้ผม
อันนี้ข้าง โอ้ปลูก
บวบครับเนี่ย
บวบ
บวบพระราชทานโครงการหลวงครับอันนี้บวบหลวงบวบยาวหวานหอมครับอาจารย์นี่
บวบ
ลูกปลูกเยอะ
ส่วนใหญ่จะทำเป็นชั้นตรงนี้ให้เนาะ
ครับ อันนี้ชั้นเรากัน หินเวลา
แผ่นดินสไลด์
ครับ เราจะปลูกดอกไม้ใส่
มีต้นกล้วย
ต้นกล้วยพวกนั้นก็ผักปังโหระพาใบกะเพรา
แถบนั้น หญ้านั้นปลูกหรือยังถ้าไม่ปลูกจะมาช่วยปลูก
ครับ
หญ้าแฝก
เหลือไม่เยอะครับอาจารย์เหลือไม่เยอะครับ
อ๋อครับเป็นบันไดลงเนาะ
ครับ
โอ้เข้าท่าไว้
นี่แหละผมจะมาปลูกกันไว้ให้พวกนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปดู
พื้นที่แถวนี้
ขึ้นไปดูบ้านไหมขึ้นไปดูบ้าน
อ่ะขึ้นไปดูบ้านกันครับ
นี่ทางบันไดบ้านของต่อ
อันนี้เลยครับผมจะไปทำมาจากให้อาจารย์แบบนี้
ผมมีไม้แต่ผมทำไม่เป็น
ว่าอะไร อ่า เดี๋ยวผมจะไปช่วยอาจารย์อยู่ผม
ไปสอนหน่อย
ครับผมคุยกันอยู่กับแฟนว่าเดี๋ยว ว่างๆเราสองคนไปช่วยอาจารย์
ครับผม ครับผมขอบคุณครับต่อ ที่สำคัญผมทึ่งตรงนี้แหละครับเนี่ย บ้านรูปทรงของบ้าน นะเป็นของชาวเหนือนะ
ทางเหนือครับ
ทราบว่าทำเองคนเดียว
ครับทำเองคนเดียวครับอาจารย์ทำเองคนเดียวทุกอย่าง
กับเพื่อน สร้างบ้านเนี่ย
ครับผม ค่อยๆทำไป
ไม้ก็ไม้ง่ายๆเลยนะนี่ครับนี่
ครับไม่ง่ายๆครับไม้เสร็จไม้จาก พวกที่เขาทิ้งที่เขาทำถนนผมก็เก็บมาเอามาทำพวกนี้พวก
ครับ
ไม้พวกนี้พวกเสาพวกอะไรพวกนี้ทุกอย่าง
ครับ
ที่
เดี๋ยวไปต่อนะไปดู
ครับผมครับไปดูผักที่ปลูกไว้กินแบบในครัวเรือนแบบ
โอ้โห
ถ้าเรือก็พอขายถ้าเรือก็ขาย ถ้าเรือก็แบ่งพี่แบ่งน้องแบ่ง
โอ้โหพอออกมาแบบนี้ลมเย็นสบายดูสิท้องทุ่งครับ
เรือ สองทุ่งครับ
นี่แหละที่เขาว่า หลายคนไม่เข้าใจอาจารย์ Saratid ตรงนี้คือกำไรฮะ
ครับใช่ครับอาจารย์
กำไรที่ว่านี่คือความเบิกบานความรู้สึกสดชื่น อากาศ นะคนเมืองไม่มีโอกาสได้สัมผัสแบบนี้
ครับ
หลายคนก็บอกว่าไปทำไม นะ
ใช่ครับ
คือถ้าเรามัวแต่คิดเรื่องเงิน มันก็เลยอยู่ติดกับดักเรื่องเงินตรา แต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องของสัมผัสธรรมชาติแบบนี้ อันนี้คือกำไรครับนี่คือกำไรนะต่อ
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
สิ่งที่เราทำแต่ละวันแล้วเรามีความสุขนั่นคือกำไร
ใช่ครับอาจารย์
เพราะบางคนเนี่ยมัวหาแต่เงินแล้วบังเอิญไปขึ้นเวรมั่งไปทำอย่างไปหารายได้พิเศษมั่งเนี่ย พอคิดว่าตัวเองกลัวเงินไม่พอ มันก็เลยกลัวมันกลัวเงินไม่พอ
ใช่ครับอาจารย์ใช่
มันก็เลยกลายเป็นไปติดกับดักตรงนั้นอ่ะ
ครับ
แต่ก็แล้วแต่นะเป็นวิถีของใครของมัน
ครับ
แต่วิถีของเราดูสิเนี่ย <laughs> ดูบวบของเขา
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเหมือนที่อาจารย์ว่านั่นเลยครับ
ในน้ำมีปลาเนี่ย
บนคูสาก็มีผักเค้กไว้ให้กินเรากินอะไรแบบ
นี่ท้องทุ่งนะ
ครับ ครับ
แต่จริงๆก็แล้วแต่ใครชอบนะกลุ่มที่ยึดติดกับทุนนิยมก็จะอยู่ในเรื่องของการเสพการบริโภค
ครับผม ใช่
เอาเงินตราเป็นตัวตั้ง
ใช่
แต่ถ้าเอาเรื่องของจิตวิญญาณเป็นตัวตั้ง ผสมกับทุนนิยมหน่อยก็ได้
ครับ
เอาให้มันพอดีของแต่ละคนนะเนาะ
ครับเราจะได้พบความสุขที่แท้จริงครับถ้าเราคิดอย่างนั้นเหมือนกับอาจารย์คิดนี่ครับ
เหมือน เห มือนที่ผมไปบ้านเพื่อนทางขอนแก่นเขาก็บอกว่าเขาทำแบบผมไม่ได้หรอกอันนั้นมันจิตวิญญาณมาก
อ๋อ
เกินแต่เขาเป็นธุรกิจมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อครับ
เขาก็เลยว่าเอาผสมผสานกันได้ไหมสุดแท้แต่ใจปรารถนาของแต่ละคน
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์ใช่
หมวกก็คลาสสิกมากเลยนะ
<laughs> หมวกจีน
<laughs> มาจากไหนวะเนี่ย
<laughs> อันนี้พ่อซื้อมาให้ครับท่า
ก็เหมาะเลย <laughs> เหมาะเลยนะ
อันนี้พ่อ
เดี๋ยวเราไปกันครับ เอาไปกี่ลำอาจารย์
เอาไปทั้งหมดนี่ก็ประมาณ30 กว่าลำครับ
30 กว่าลำแต่วันนี้เอาไป10
ครับผม
ลำก่อนบอก
ครับผมครับ โอ้โหแข็งแรงจัง
อันนี้แต่เราเอา ไม้ด้ามขวานนะครับ จะเอาไป สร้างบ้านแบบวิถีไทยใหญ่
แล้ว เราย้ายไปเอาวางนี่ก่อนไหม
เอาวางนี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวเอาขับรถมา
ไอ้ทำไมขาของอาจารย์มันคมมากเลยอ่ะเนี่ย
อ๋ออันนี้มันเป็น
แล้วผมไม่ค่อยเห็นเนี่ยมันเหมือนซามูไรเนี่ย
ครับ มันเป็นเหล็กอย่างดีครับอาจารย์อันนี้มันเป็นพ่อผมทำให้ครับอันนี้
พ่อทำให้
ครับก่อนผมจะลงมาเนี่ยพ่อให้
พ่อให้
ครับว่าคนทำงาน มันต้องมีมีดคู่กาย
มีดคู่กาย
ครับมันต้องมี คู่กายมีดคู่ใจมีด สำหรับที่เราจะทำงานนะ
ให้มาด้ามเดียวเนี่ยนะ
ครับคนละล่ามครับคนละล่ามทุกคนครับให้ทุกคน
ทุกคนให้คนละด้าม
ครับครับคนละล่ามถ้าใครเป็นเกษตรกรก็พ่อจะให้ทุกละทุกคน
พ่อทำให้ทุกคน
ครับผม
เราไปขน ไม้ไผ่นะครับ ชนิดไม้ไผ่ก็ไม้ไผ่ด้ามขวาน เพื่อจะมาทำการปลูกบ้าน แบบโบราณนะบ้านธรรมชาติในแบบวิถีของ ชาวไทยใหญ่นะครับโดยมีอาจารย์ต่อครับซึ่งมีเชื้อสายเทาไทยใหญ่ จากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็มาที่ทุ่งธรรม ดอนขี้ค้อนตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย เมื่อวันก่อนพวกเราดำเนินการเรื่องของอ้อยฮะ รักษาพันธุ์อ้อย พันธุ์โบราณครับอันนี้เรามาถึงแล้วครับ